สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Go IT นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูเครื่องขุด T1 นะครับ เครื่องเก่าเครื่องแก่นะครับที่ถูกลืมไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังสามารถใช้งานได้กันอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลย นี่ก็จะเป็นเครื่องที่เรา test แล้วนะครับ เครื่องเรามีเยอะมากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการ์ดที่ ใช้งานยังไม่ได้เต็มที่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน test เครื่องของเรานะครับ แรงขุดเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ เครื่อง run มาแล้ว 5 นาทีนะครับผม แรงขุด 14 15 นะครับ run ได้สูงสุดที่ 16 นะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้ 15 TH นะครับ เครื่องนี้ run มาแล้ว 23 นาทีนะครับ ต่อไปอีกเครื่องนะครับ เครื่องนี้ 22 นาทีนะครับ แรงขุดอยู่ที่ 15 TH นะครับ เห็นไหมครับการ์ด นิ่ง ๆ เลย นะครับผม เครื่องตัวนี้กินไฟอยู่ที่ 1,300 วัตต์นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ใช้โซลาร์เซลล์นะครับผม เพราะว่าเครื่องกินไฟเยอะมากครับ นี่ก็เป็นการแนะนำนะครับ เครื่องเล็กๆ น้อยๆนะครับ จากร้าน ASIC Miner นะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ